วันนี้เหมือนมาพักผ่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะสองตายายจ้ะสองตายายเหมือนมาทำงานแต่เหมือนมาเที่ยวด้วยจ้ะ เสร็จแล้วก็มานั่งพักกันที่ริมน้ำเนาะจ้ะ เย็นๆสบายจ้ะ หน้าโทรมเลยค่ะ ตกเย็นเพราะว่าช่วงเที่ยงอะค่ะ เราจอดรถไว้ที่อ่าที่จอดรถของสวนลุมเนี่ยแหละค่ะเราเดินข้ามไปตรงฝั่งโรงพยาบาลจุฬาร้อนมากมากเลยจ้ะเพื่อนเพื่อนจ๋า ฝั่งนู้นมองเห็นไหมคะ ฝั่งนู้นจะมีตึกสวยสวยจ้ะพี่น้องจ๋า มองเห็นไหมเอ่ยเพื่อนจ๋า ไปเดี๋ยวเราเดินกันแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังเดินทางกลับจ้ะพี่น้องจ๋า เดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ ชมบรรยากาศไปนำเด้อจ้ะ อ่ะพ่อ เร็วเร็วเร็ว
กินข้าวโพด
กินข้าวของค่ะ <laughs> เดินไปจ้ะกำลังจะไปหารถจ้ะกำลังจะกลับ ประชุมเสร็จแล้วก็กลับบ้านเนาะ มาประชุมไอเนี้ยค่ะ ของ e-commerce อะค่ะ ร่วมขายออนไลน์กับงานกาชาดไทยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ เดินไปหารถเหนื่อยพอประมาณจ้ะเพื่อนๆ ตรงข้างหน้าเราก็จะเป็นเป็นน้ำนะคะ เพื่อนๆ เป็นวิวจ้ะ คนมาออกกำลังกายกันเนาะช่วงเย็นจ้ะ คนมาออกกำลังกายเยอะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่รถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินใกล้จะถึงรถแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอแค่นี้แล้วเนาะ เหนื่อยแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ไปทั้งวันเลย เดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปแค่นี้จ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้ะเพื่อนๆ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย เจอกันใหม่เนาะจ้ะ เจอกันใหม่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ